สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เตโอ แอร์นองเดส แบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสของเอซีมิลาน ตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของปารีสแซงต์แชร์แมงที่พร้อมจ่าย 60 ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะ ปารีสแซงต์แชร์แมงวางแผนอัปเกรดตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยพร้อมเสนอเงิน 60 ล้านยูโรให้กับมิลาน พิจารณาปล่อยเตโอ แอร์นองเดส แบ็กซ้ายฝรั่งเศสวัย 24 ปี ให้มาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ จากการรายงานของกาโชแมคคาโต เตโอก้าวมาเป็นผู้เล่นกำลังสำคัญของเอซีมิลานนับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ปี 2019 เขาสร้างชื่อให้ตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายดีที่สุดในโลกจนถึงตอนนี้ หลังทำ 16 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์จาก 99 นัดให้กับทัพรอสโซโนรี แบ็กซ้ายวัย 24 ยังทำ 1 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการเล่น 19 เกมในซีซั่นนี้ ส่วน PSG ยังต้องการอัปเกรดตำแหน่งแบ็กซ้าย เนื่องจากยังไม่พอใจผลงานของนูโน่ เมนเดส แบ็กดาวรุ่งชาวโปรตุเกสและฮวนเบนาร์ดแบ็กสเปนที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการเจ็บหนัก โดยวางแผนเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายระดับท็อปของวงการลูกหนังอย่างเตโอ พร้อมจ่ายก้อนโตถึง 60 ล้านยูโร เพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะ หลังเคยทุ่มเงินจำนวนเท่ากัน เซ็นสัญญากับอาชราฟ ฮาคิมี แบ็กขวาทีมชาติโมร็อกโกมาจากอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คาเวโซเฮโค นักข่าวคนดังของ Sky Sports สื่อเจ้าดังของอังกฤษเปิดเผยว่า อาร์เซนอลเล็งยืมตัวจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ย้ายไปค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอแพรงแบบไม่มีค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยลงสนามให้ทีมไปแล้วกว่า 20 นัดในซีซั่นนี้ แต่ก็เป็นการลงเล่นในฐานะตัวสำรอง 10 นัดด้วยกัน ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าไม่ได้มีความสุขนักกับบทบาทที่เป็นอยู่ แต่ก็จะเดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด แม้จะต้องเจอกับความยากลำบากก็ตาม โซเฮโคเผยว่า PSG เองก็ยินดีที่จะปล่อยวานันดุมให้ทีมอื่นยืมตัวใช้งานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล ในขณะที่ตัวนักเตะเองก็พร้อมย้ายออกจากทีมเช่นกัน รายงานอ้างว่าแข้งวัย 31 ยินดีเป็นอย่างยิ่งในการกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้ง ปัจจุบัน PSG นับเป็นจ่าฝูงของลีกเอิงฝรั่งเศส ส่วนอาร์เซนอลรั้งอันดับ 7 ของตาราง ตามหลังท็อปโฟร์ 4 แต้ม มอยเซคีนกองหน้าของยูเวนตุสได้ทีประกาศว่าทีมไม่กลัวที่จะต้องเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ไอ้มาลายแซงเชลซีขึ้นไปคว้าแชมป์กลุ่ม H หลังเปิดบ้านชนะมาโม่ 1-0 ขณะที่สิงห์บลูเชลซี ทำได้แค่เสมอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไป 3-3 ทำให้หล่นไปอยู่อันดับ 2 แทน คีนที่เป็นคนพังประตูชัยในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาชี้ว่าสโมสรไม่กลัวคู่แข่งในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยมีโอกาสเจอกับ PSG ที่ถูกมองว่าแกร่งที่สุดที่อาจจะต้องจับสลากมาเจอกัน มันเป็นเรื่องที่น่าพอใจสำหรับเราที่ผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ตอนนี้มันทำให้เรามีแรงจูงใจในการทำงานหนักมากขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับรอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์ ยูเวนตุสไม่กลัวใครหน้าไหน เราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม และเราพร้อมจะเจอกับทุกทีม ตอนนี้ผมอยู่ที่ยูเวนตุส ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม ที่จะทำงานให้หนักขึ้น และทุ่มเทกับทีมมากยิ่งขึ้นไปอีก เลโอเนล เมสซี่และคิเลียน เอ็มบัปเป้ สองดาวเตะปารีสแซงต์แชร์แมง สร้างสถิติใหม่หลายสถิติ ในเกมที่เปิดปาร์คเดอะแพรงชนะคลับบรูซ 4-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม A นัดสุดท้ายเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้ที่ยิง 2 ประตูในเกมนี้ กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงเกิน 30 ประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกบนวัย 22 ปีกับอีก 352 วัน ทำลายสถิติที่เมสซี่เคยทำไว้ที่ 23 ปี 131 วัน ด้านเลโอเนล เมสซี่ที่ยิง 2 ประตูทำให้เขายิงประตูรวมตลอดอาชีพการค้าแข้ง 758 ประตู แซงหน้าเปเล่ตำนานบราซิลที่ยิงไป 757 ประตู นอกจากนี้เมสซี่ยังทำสถิติยิงนอกกรอบเขตโทษต่อ 1 ปีได้มากที่สุดคือ 16 ประตู และยิงประตูคลับบรูซได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การค้าแข้ง ทำให้เขายิงทีมในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้ว 38 ทีม มากที่สุดเท่ากับคริสเตียโน โรนัลโด ดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด